ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่นะครับ jabra นะครับหูฟัง bluetooth นะครับ ก็ราคา 690 บาทนะครับตอนนี้มาจูนกับเครื่องนะครับ ตรงนี้ วิธีการต่อ
มีสีเดียวเหรอคะ
สีเดียวจ้า
เปิดเครื่องปุ่มไหนเมื่อกี้ปุ่มนี้เหรอ
อืม
ข้างบน
กดค้างนะครั้งแรก
ครั้งแรกเปิด
ให้ไฟนิ่งแบบนี้ค่ะอย่าให้มันกระพริบ ถ้ากระพริบเดี๋ยวก็จะหาไม่เจอ
อืมฮึ
สมมติก็ค้นหาตัวนี้ หลุดหลุด
เปิด bluetooth นะครับ เจอแล้วยัง
ยัง
<laughs> หมกตามผม
นี่
เจอแล้ว jabra
เลือก
เลือก jabra เลยนะครับ ต้องใส่รหัสด้วยไหม
ไม่ต้องหาเดี๋ยวนี้
ไม่ต้อง
แค่นี้ค่ะพี่จากไฟนิ่งเห็นไหมมันกระพริบละมันจะกระพริบนานๆครั้งนะมันจะไม่ได้เกะกะสายตาคนอื่นไงเวลาเราใช้งาน
อืม อืม อืม
อันนี้เราก็คุยได้เลย
อ๋อ
สมมุติโทรกดแบบนี้โทรออกสองครั้งนะล่าสุดนี้
ตัวละครั้งอ๋อโอเค
ย้ำ มันจะเป็นโทรออกเบอร์ล่าสุดที่เรารับสายตะกี้
โอเคเคยใช้สองครั้ง
ไปแล้ว
โอเคลองฟังดู
ลองคุยดูค่ะเสียง
ก็เป็นไงบ้าง
ชัดไหม
ยังเขาไม่รับที
ยังไม่ได้โทรหาใครนี่เบอร์อะไรคะระบบ
อ่า
เก้ารายเดือน
085 899คนนี้เลย เอาโทรเลย ก็โอเคนะครับชัดเจนดีนะครับจ่ายเงินนะเท่าไหร่ครับนี่ ที่บัตรสมาชิก
ใช้เลยไหม
ใช้เลย อ๋อหรือว่าปิดไปก่อนเดี๋ยวแล้วว่าสมมติเราปิดไว้ปุ๊บมันก็ขึ้นมาอัตโนมัติใช่ไหม
แล้วแต่ ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะรู้ว่าเขารู้จักกันแล้วพอครั้งต่อไปสมมติพี่จะเชื่อมต่อกับอีกเครื่องนะ
โอเคก็ฟังไว้แล้วเรียบร้อย อืม
กดตรงนี้นะให้ไฟขึ้นสีฟ้านิ่งอะค่ะครั้งแรกไอ้เขารู้จักกัน
อืม อือฮึ
ใช้ได้แหละ
โอเค ก็ราคานะครับใช้เลยนะครับก็ราคานะครับ690บาทนะครับก็ถือว่าไม่ยากนะสำหรับ
ใช้เลยก็ได้ค่ะ
jabra รุ่นนี้นะครับ ขอบคุณครับ